สวัสดีครับ แป๋งเคลียร์บอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสตีเวน เจอร์ราร์ดใน อี พี ที่สองกันเลยเนาะ คือเรื่องราวในคลิปเนี่ยครับ มันจะเป็นเรื่องราวของความพยายามของตัวเจอร์ราร์ดเนี่ยแหละครับ ด้วยการก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลให้ได้ และมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันที หลังจากที่เขาได้รับสัญญาเยาวชนของทีม ถึงแม้ว่าตัวของเขาอ่ะจะแทบไม่เคยมีความมั่นใจในตัวเองเลย แต่ก็ยังดีครับที่เจอร์ราร์ดยังได้คุณพ่อของเขาช่วยหนุนหลัง และก็เตือนสติให้ตลอด และสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงในคลิปเนี่ยครับ มันจะเป็นช่วงเวลาของเจอร์ราร์ดที่ได้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูล เส้นทางมันจะลำบากหรือว่าจะสวยงามมากแค่ไหนนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง และเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ ในตอนนี้ครับ เจอร์ราร์ดเขาได้เปลี่ยนจากชุดนักเรียนมาเป็นชุดทีมลิเวอร์พูลแล้ว ซึ่งเจอร์ราร์ดบอกว่ามันเป็นหนึ่งในวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย ความฝันของผมนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมสามารถหาเงินได้แล้ว ห้าสิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์ ผมสามารถหาเงินได้มากกว่าคุณแม่ของผมแล้ว เธอทำงานได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ต่อเดือน แต่ถึงแม้ว่าผมนั้นจะมีรายได้มากกว่า แต่สิ่งที่ผมได้ทำมันช่างเล็กน้อยมากๆ ถ้าไปเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมาที่คุณแม่ได้เลี้ยงดูผมมาโดยตลอด ในช่วง หก เดือนแรกเจอร์ราร์ดได้ซ้อมอยู่ที่เมลวูด แต่ว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้น พวกเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกว่าถ้าหากพวกเด็กเยาวชนจะถูกแยกซ้อมจากทีมชุดใหญ่ มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจสร้างสนามซ้อมที่เคิร์กบี้ขึ้นมา และสตีเวน เจอร์ราร์ดกับเด็กๆในทีมเยาวชนที่เหลือ ก็ต้องย้ายไปซ้อมกันที่มหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลเป็นการชั่วคราวก่อน แต่ว่าก่อนที่จะย้ายไปเนี่ยครับ ในช่วง หก เดือนแรกที่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ เจอร์ราร์ดเขาได้เห็นนักเตะอย่างเจมี่ เรดแนป ล็อบบี้ ฟาวเลอร์ สตีฟ แม็กมานามาน เจสัน แมคคาเทีย และก็เดวิด เจมส์ ที่ทั้งห้าคนเนี่ยครับได้รวมตัวกัน และก็ถูกเรียกว่าสไปซ์บอย สตีเวน เจอร์ราร์ดบอกว่าในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะเป็นหนึ่งในสไปซ์บอยให้ได้ เขามีความชื่นชมกลุ่มสไปซ์บอยมากๆ แต่ว่ามันไม่ใช่เพราะความเท่ แต่มันเป็นเพราะความเป็นมืออาชีพของทั้งห้าคน มันไม่มีใครเหลิงหรือว่าโอ้อวดเลยว่าพวกเรานั้นคือสไปซ์บอย ทุกคนนั้นยังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมืออาชีพมากๆ โดยเฉพาะเจมี่ เรดแนป แล้วก็ล็อบบี้ ฟาวเลอร์ ชุดสูทสีขาวในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มันอาจจะเคยถูกล้อเลียนครับ ว่ามันเหมือนพวกเซลแมนขายไอติม และก็ถูกบอกว่าพวกเขาทั้งห้าคนไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย แต่เจอร์ราร์ดก็บอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลย ผมเคยมีโอกาสได้ขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลายต่อหลายครั้ง เจมี่เขาดูแลผมดีมากๆ และก็รวมถึงจอห์นบาร์นด้วย ทุกครั้งที่ผมนั้นได้บอล เขาจะวิ่งเข้ามาใกล้ๆ เพื่อให้ผมนั้นได้ส่งบอลง่ายๆ และไม่ให้เสียความมั่นใจ ผมเคยต้องวิ่งไล่ประกบสตีฟแม็กมานามาน แต่ผมไม่สามารถแย่งบอลมาจากเขาได้เลย และพอซ้อมเสร็จ ผมก็หงุดหงิดมากๆ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะไปถึงจุดที่พวกเขาอยู่กันได้ยังไง ร็อบบี้ ฟาวเลอร์กับสตีฟแม็กมานามาน เขาเปรียบเสมือนฮีโร่ของเด็กในเมืองลิเวอร์พูล ตัวผมก็เช่นเดียวกัน ผมมองพวกเขาด้วยความคิดที่ว่า ผมอยากจะเลียนแบบพวกเขาให้ได้ในสักวันหนึ่ง ผมอยากจะเป็นเด็กจากเมืองลิเวอร์พูลที่ก้าวขึ้นไปถึงจุดที่พวกเขานั้นทำได้บ้าง ในช่วงการฝึกซ้อม เจมี่ เรดแนปมักจะเดินเข้ามาหาเด็กๆอย่างพวกเราอยู่เสมอ เขาจะคอยสอน คอยบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง และในตอนนั้นครับ สตีเวน เจอร์ราร์ดเขายังไม่มีรองเท้าสตั๊ดที่ดีพอสำหรับการเป็นนักฟุตบอล เจมี่ เรดแนปเขาจึงได้ถามไปว่า ใส่รองเท้าไซส์อะไร เจอร์ราร์ดก็ตอบไปว่าผมใส่ไซส์เดียวกับคุณเลย คือที่เจอร์ราร์ดเขารู้เนี่ยครับเป็นเพราะว่าเขาเป็นเด็กขัดรองเท้าให้กับเจมี่เลนแนปมาโดยตลอดเลย ก่อนที่เลนแนปเขาจะเดินไปหยิบรองเท้ามิซูโน่มาให้กับเจอร์ราร์ดหนึ่งคู่ และเขาก็ได้พูดว่าเอามันไปใส่ซะ หลังจากนี้คุณจะยิงประตูได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน คือว่าไอ้เรื่องของการดูแลเด็กๆในทีมเยาวชนเนี่ยครับ ถ้ามันไม่ใช่นักเตะที่เป็นคนในเมืองลิเวอร์พูลหรือว่าอยู่กับสโมสรมานานมากพอ พวกเขานั้นจะแทบไม่สนใจเลยครับ อย่างเช่นนักเตะอย่างออยวินลียอนฮัสเซน แพทริกแบเกอร์ หรือว่าแม้แต่สติ๊กอิงเก้บิยอนบีที่ถึงแม้ว่าจะอยู่กับทีมมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมจะต้องมานั่งดูแลเด็กเยาวชนดีถึงขนาดนี้ด้วย ทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเขาเลยสตีเวนเจอร์ราร์ดบอกว่ามันไม่ใช่แค่นักเตะหรอกครับ ผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชทุกคน พวกเขาก็ยังมีความใส่ใจมากๆ เพราะว่านี่มันคือสโมสรลิเวอร์พูล มันคือสิ่งที่พวกเราเป็น พวกเรานั้นเป็นแบบนี้มาโดยตลอด พวกเรานั้นเป็นเหมือนกับครอบครัว และในตอนที่ผมอายุได้ สิบเจ็ด ปี รอยอีแวนกับฮิวส์แมคคอลลีเขาได้มอบสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับผม โดยที่ผมนั้นได้รับเงินค่าจ้าง เจ็ดร้อย ปอนด์ต่อหนึ่งสัปดาห์ในช่วง หนึ่ง ปีแรก และมันจะเพิ่มเป็น แปดร้อย ปอนด์และ เก้าร้อย ปอนด์ในปีที่ สอง กับ สาม ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าช่วงเวลาของผมกับทีมชุดใหญ่มันใกล้เข้ามาแล้ว และการมาของเชลาฮูริเย่เนี่ยแหละครับที่มันได้เปลี่ยนสตีเวนเจอร์ราร์ดจากเด็กชายให้กลายเป็นผู้ชายเต็มตัว แต่ว่าถ้าเราจะบอกว่าเชลาฮูริเย่เขาคือจุดเริ่มต้นของชีวิตนักฟุตบอลของเจอร์ราร์ด มันก็คงไม่ยุติธรรมสำหรับสตีฟไฮเวย์ เดฟเชนนอน และก็ฮิวจ์แมคคอลลีแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าช่วงเวลาของเจอร์ราร์ดในทีมชุดใหญ่เชลาฮูริเย่นั้นมีส่วนสำคัญมากๆ คือสำหรับเรื่องของเชลาฮูริเย่นะครับถ้าเพื่อนๆได้เคยฟังคลิปของล็อบบี้ฟาวเลอร์ที่ผมได้เคยทำเอาไว้เนี่ยก็จะได้ฟังเรื่องราวของฮูริเย่ว่าเขาแย่มากแค่ไหน เขาทำอะไรลงไปบ้าง และก็รวมถึงฟิลทอมสันด้วย แต่ว่าสำหรับเจอร์ราร์ดเนี่ยครับเขาบอกว่าเขารักทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเชลาฮูริเย่ ฟิลทอมสัน แซมมี่ลี และก็รวมถึงสตีฟไฮเวย์ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานั้นกำลังจะได้ทำให้กับลิเวอร์พูลในช่วงเวลาหลังจากนี้ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากคำสอนของเชลาฮูริเย่ทั้งสิ้น แต่ว่าผมนั้นไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ของเชลาฮูริเย่ ผมเติบโตได้ก็เพราะตัวของผมเอง ที่มันผสมผสานกับคำพูด คำสอน และการฝึกซ้อมที่เชลาฮูริเย่นั้นได้คิดขึ้นมาเพื่อผมคนเดียว ในช่วงเวลาที่เจอร์ราร์ดกำลังจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับอลันชูก้าประธานสโมสรของท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาได้ติดต่อมาเพื่อขอซื้อตัวสตีเวนเจอร์ราร์ดไปร่วมทีมด้วยค่าตัว สอง ล้านปอนด์แต่ว่าเชลาฮูริเย่ครับเขาก็จะบอกว่าเขาต้องการดูฟอร์มของสตีเวนเจอร์ราร์ดด้วยตาของตัวเองก่อน ก่อนที่จะมีการตอบตกลง หรือว่าตอบปฏิเสธข้อเสนอของท็อตแนมและหลังจากนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจเดินทางมาดูการฝึกซ้อมของทีมเยาวชนด้วยตัวเองสตีฟไฮเวย์เขาได้เรียกตัวเจอร์ราร์ดมาพูดคุยด้วย ก่อนที่จะบอกว่านี่มันคือโอกาสที่ดีแล้วนะ ที่คุณจะได้โชว์ฟอร์มให้เชลาได้เห็น ว่าตัวของคุณนั้นมีคุณภาพมากพอที่จะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และพอซ้อมเสร็จแซมมี่ลีกับแพทริกเบิร์กเขาได้เดินเข้ามาหาสตีเวนเจอร์ราร์ดและบอกว่าคุณนั้นทำได้ยอดเยี่ยมมาก และเกมแดงเดือดรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี เชลาฮูริเย่และสตาฟของเขาได้เดินทางมาดูเกมอีกครั้งหนึ่งครับ มันเป็นบททดสอบจริงแล้วที่มันจะเข้มข้นมากกว่าการฝึกซ้อม และนอกจากสตีเวน เจอร์ราร์ด สตีเฟนไลท์กับริชชี่แพทริกก็เป็นอีกสองคนที่ฮูริเย่นั้นต้องการมาดูฟอร์มเด็กหงยุค เก้าสิบ น่าจะพอคุ้นชื่อทั้งสองคนนี้นะครับและเกมเนี่ยเจอร์ราร์ดสามารถยิงได้หนึ่งประตูด้วยและพอจบเกมเขาก็มีโอกาสได้พบกับรอยอีแวนที่เพิ่งจะประกาศลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมร่วมไปเมื่อไม่นานนี้ครับก่อนที่รอยอีแวนจะได้พูดว่าสตีเวนวันนี้คุณยอดเยี่ยมมากนะและเชลาเขาอยู่ที่นี่ด้วยผมคิดว่าคุณมีโอกาสที่ดีมากเลยและพอถึงวันรุ่งขึ้นสตีฟไฮเวย์กับเดฟแชนนอนเขาได้บอกสตีเวนเจอร์ราร์ดกับสตีเฟนไลท์ว่าผู้จัดการทีมนั้นต้องการตัวพวกคุณวันนี้พวกคุณสองคนไม่ต้องซ้อมไปเก็บของและพรุ่งนี้ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ซะก่อนที่สตีฟไฮเวย์เขาจะได้พูดกับนักเตะทั้งสองคนเป็นประโยคสุดท้ายในฐานะของนักเตะทีมเยาวชนว่าจงอย่าลืมว่าคุณคือใครและมาจากไหนอย่าลืมว่าพวกเรานั้นเคยทำอะไรให้กับพวกคุณบ้างถ้าอะไรในทีมชุดใหญ่มันไม่เป็นใจอย่าลืมพวกเรานั้นอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอเจอร์ราร์ดเขาก็ได้พูดขอบคุณครับและบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกผมจะกลับมาหาพวกคุณแน่ผมจะไม่มีทางลืมรากเหง้าของผมอย่างเด็ดขาด ก่อนที่เจอร์ราร์ดจะกลับรถไปถึงบ้านครับปากเนี่ยยิ้มไม่หุบเลยแววตาเป็นประกายมากๆจนคุณพ่อเขาต้องออกมาถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ และพอคุณพ่อเขาได้ยินคำตอบเขาภูมิใจในตัวลูกชายเขามากๆเลยครับก่อนที่เขาจะพูดว่านี่มันคือจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะลูกที่นั่นที่เมลวูดมันเต็มไปด้วยนักเตะทีมชาติอังกฤษแต่ละคนมีประสบการณ์การเล่นบอลที่เยอะมากๆแต่ว่าลูกยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยไปทำความรู้จักกับทีมและรอคอยโอกาสอย่างอดทน ก่อนที่ในวันรุ่งขึ้นครับที่เมลวูดเจมี่เลดแนปเขาจะได้เดินเข้ามาทักทายก่อนที่จะพูดว่าคุณจะได้อยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วใช่ไหมเยี่ยมมากๆสตีฟแม็กมานามานครับได้พูดเชิงขู่ติดตลกว่าถึงเวลานองเลือดแล้วเว้ยซึ่งสตีฟแม็กมานามานเนี่ยเขาหมายถึงสไตล์การเล่นของเจอร์ราร์ดที่ในช่วงนั้นเนี่ยเขาเสียบไม่ยั้งเลยในตอนที่เล่นอยู่กับทีมเยาวชนและยิ่งถ้าเจอกับแมนยูเจอกับเอเวอร์ตันนะเจอร์ราร์ดนี่โดนใบแดงไล่ออกบ่อยมากๆและล็อบบี้ฟาวเลอร์ก็เดินมาเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะบอกว่าคุณมาสายไปหน่อยนึงนะผมคิดว่าคุณจะได้มาเร็วกว่านี้ซะอีกนักเตะในทีมชุดใหญ่แต่ละคนให้การต้อนรับที่ดีมากๆเลยครับและใน session แรกของการฝึกซ้อมอูริเย่เขาได้แยกสตีเวนเจอร์ราร์ดออกมาเพื่อพูดคุยก่อนที่จะบอกว่าคุณดูพวกเขาซ้อมกันนะเห็นนักเตะแต่ละคนไหมพวกเขาตัวใหญ่แต่คุณน่ะตัวเล็กมากคุณต้องไปให้ถึงในระดับเดียวกับพวกเขาผมจะให้คุณฝึกในแบบที่แตกต่างจากที่พวกเขาฝึกกันจงอย่าบ่นก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่ผมบอกกินในสิ่งที่ผมบอกให้กินดื่มในสิ่งที่ผมบอกให้ดื่มพวกเรานั้นต้องการคุณในทีมชุดใหญ่ตอนนี้คุณยังไม่พร้อมแต่ว่าคุณอยู่ไม่ไกลการฝึกซ้อมของสตีเวนเจอร์ราร์ดครับมันเริ่มต้นที่ no hamburger anymore จบสิ้นแล้วครับแฮมเบอร์เกอร์ที่เจอร์ราร์ดรักตอนนี้เขาต้องเข้าสู่การใช้ชีวิตแบบนักกีฬาจริงๆแล้วเข้ายิมสี่สัปดาห์ต่อครั้งครั้งละสี่ชั่วโมงเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำทุกอย่างตามกฎของสโมสรและทุกอย่างที่มันผิดกฎมันจะมีค่าปรับทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการมาสายการใส่เสื้อยืดที่มันผิดต่อสปอนเซอร์หรือผิดต่อการโปรโมทของสโมสรรวมถึงการไม่เก็บจานหลังจากกินข้าวเสร็จด้วยครับและก็อีกจุกจิกเยอะแยะมากๆเลยเป็นสิบ สิบข้อ จนถึงในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ลิเวอร์พูลนั้นต้องออกไปเยือนเซลตาบีโก สตีเว่น เจอร์ราร์ดกับสตีเฟนไลท์นักเตะสองคนที่ถูกผลักดันขึ้นมาจากอะคาเดมี่เขาได้เดินทางไปกับทีมด้วยและทั้งคู่ก็ได้มีการพูดคุยกันว่าวันนี้คงไม่ได้ลงเล่นหรอกพวกเรานั้นได้เดินทางมาแค่ช่วยดูแลเรื่องของการเตรียมชุดและอุปกรณ์เท่านั้นและพอถึงวันแข่งเจอร์ราร์ดได้เดินเข้าไปที่ห้องแต่งตัวก่อนที่จะพบว่ามันมีเสื้อลิเวอร์พูลที่ปักชื่อว่าเจอร์ราร์ดพร้อมกับหมายเลขยี่สิบแปดแขวนอยู่และรวมถึงสตีเฟนไลท์ด้วยครับที่เขาได้รับเสื้อหมายเลขยี่สิบเก้าโดยในตอนแรกเนี่ยทั้งคู่คาดว่าจะได้มาแค่ดูแลเรื่องของเสื้อผ้าและอุปกรณ์ แต่ว่ากฎของการใส่ชื่อตัวสำรองในสมัยนั้นเนี่ยคือในลีกอะในพรีเมียร์ลีกมันจะใส่สำรองได้ห้าคนแต่ว่าฟุตบอลยุโรปครับจะสามารถใส่ชื่อได้เจ็ดคนมันก็เลยทำให้มีสล็อตว่างสองที่ทั้งคู่ก็เลยได้รับโอกาสแต่ว่าสกอร์มันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับเมื่อเซลตาบีโก้ที่ตอนนั้นเขามีโค้ชมาเกเรเล่เป็นคนคุมแดนกลางสามารถเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สามหนึ่ง ในเกมนี้ครับเจอร์ราร์ดเขาไม่ได้ถูกส่งลงสนามแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆจนในอีกห้าวันต่อมาครับเจอร์ราร์ดได้มีชื่ออีกครั้งหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลนั้นเปิดบ้านพบกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ลิเวอร์พูลนั้นสามารถยิงได้สองประตูภายในสามนาทีจากพอลอินส์และก็ไมเคิลโอเว่นในนาทีที่สามสิบและสามสิบสามและก่อนหมดเวลาเพียงแค่ห้านาทีครับฟิลทอมสันเขาได้บอกเจอร์ราร์ดว่าลุกขึ้นไปวอร์มสักหน่อยไปเจอร์ราร์ดเขาบอกว่าในช่วงวินาทีนั้นน่ะมันเหมือนกับฝันเลยครับเพราะนั่นมันหมายความว่าเขาอาจจะได้รับโอกาสสักหนึ่งหรือสองนาทีเขาตื่นเต้นมากๆและหลังจากนั้นไม่นานฟิลทอมสันก็ได้ตะโกนและกวักมือเรียกเจอร์ราร์ดให้กลับมาฟังแผนจากแซมมี่ลีเจอร์ราร์ดบอกว่าแซมมี่ลีเขาไม่ได้พูดอะไรกับผมมากมายเขาไม่ต้องการกดดันผมมากจนเกินไปเขาแค่พูดคำว่าโชคดีนะลงไปสนุกกับมันซะแซมมี่ลีเขาดีใจมากๆเขาคือเด็กท้องถิ่นครับรับใช้ลิเวอร์พูลทั้งในฐานะนักเตะและก็โค้ชและเขาก็รู้ว่าในช่วงเวลาแบบนี้แหละมันมีความหมายกับเด็กที่เป็นสเกลเซอร์ยังไงบ้างสตีเวน เจอร์ราร์ดเขาได้ถูกส่งตัวลงไปเล่นแทนเวกัสเฮกเกมและลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเชลาฮูริเย่เขาได้บอกว่าลงไปเล่นเก็บบอลและรักษาตำแหน่งเอาไว้ให้ได้ และพอลงไปไม่นานครับเจอร์ราร์ดเขาก็ได้รับบอลก่อนที่เขาจะส่งบอลให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครเขารู้แค่ว่าไอ้คนนั้นน่ะใส่เสื้อสีแดงเจอร์ราร์ดบอกว่าผมไม่เล่นเสี่ยงไม่เล่นอะไรยากๆเลยและผมก็ไม่ต้องการได้ลูกบอลอีกเพราะว่าผมกลัวทำพลาดผมไม่อยากทำพลาดในนัดเปิดตัวผมอยากให้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาให้เร็วๆวันนี้ผมได้ลงสนามแล้วความฝันของผมในวันนี้มันสำเร็จแล้วและจบเกมครับลิเวอร์พูลชนะบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันก็เลยดีตามทุกคนเดินมาจับมือมาสวมกอดมาแสดงความยินดีตอนนี้ผมได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วทุกคนเคยเป็นแบบผมทั้งนั้นทุกคนอยากจะสวมเสื้อลิเวอร์พูลลงไปเล่นให้กับทีมรักผมอยากจะสวมเสื้อลิเวอร์พูลออกไปพบกับครอบครัวของผมในห้องรับรองนักเตะมากๆทุกคนในครอบครัวของผมในวันนี้พวกเขามาอยู่กันที่แอนฟิลด์และในเกมต่อมาลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์การประกาศรายชื่อที่โรงแรมในลอนดอนเชลาฮูริเย่เขาได้พูดออกมาว่าสตีเว่นคุณจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะ พวกเรานั้นจะเล่นแผน สาม ห้า สอง คุณจะได้ยืนฝั่งขวาเจอร์ราร์ดเขาได้ยืนเป็นแบ็คขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับและพอการประชุมทีมจบลงนักเตะในทีมคนอื่นๆหันมาหาสตีเวนเจอร์ราร์ดก่อนที่จะบอกว่า คุณจะต้องเจอกับดาวิดชิโนล่านะ ขอให้โชคดี ถือเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากๆครับ ถ้าใครทันดาวิดชิโนล่าเล่นเนาะโอ้โหความสามารถของชิโนล่าในสมัยนั้นนี่ ลากเลื้อยแต่ละที เพลินตาเหลือเกินครับ และในช่วงก่อนเริ่มเกม เชลาฮูริเย่เขาได้บอกกับเจอราร์ดว่า อย่าให้ชิโนล่าพลิกบอลได้ ตามติดให้ได้ตลอดทั้งเกม ไม่ว่าจะเตรียมตัวเตรียมใจมาดีแค่ไหนครับ มันไม่มีผลเลย ชิโนล่า top form มากๆ ห้า นาทีแรก เขากระชากผ่านเจอราร์ดได้ เจ็ด ครั้ง และสามารถเปิดบอลเข้ากลางได้ถึง หก ครั้ง และหลังจากนั้นครับ พอลอินส์ก็ได้รีบพุ่งตัวมาตะคอกใส่เจอราร์ดว่า มึงเล่นอะไรของมึงวะ มึงเป็นอะไรวะ ทำไมมึงถึงห่วยได้ขนาดนี้ ห่วยขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย และหลังจากนั้น พอลอินส์เขาก็ได้ขยับมาอยู่ใกล้ๆกับเจอราร์ด คอยสั่งการเจอราร์ดตลอดทั้งเกมเลย เข้าบอลเลย ประกบเลย เตะแม่งเลย พูดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ซึ่งเจอราร์ดบอกว่าในตอนแรกผมไม่ชอบอินซี่เลย แต่พอผมได้เล่นกับเขาเรื่อยๆแล้ว มันทำให้ผมได้รู้ว่าอินซี่นั้นเก่งมากจริงๆ และมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาชีพของเขา มันถึงยืนยาวได้ขนาดนี้ ชื่อเสียงของเจอราร์ดหลังจากนี้ครับ มันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว แฟนบอลได้เดินมาขอถ่ายรูปมาขอลายเซ็น หนังสือพิมพ์ก็ได้มีการเอารูปของเจอราร์ดไปลงในคอลัมน์ แต่ว่าคุณพ่อของเจอราร์ดเนี่ยก็พยายามพูดเอาไว้ไม่ให้เหลิงครับ บอกว่าลูกอ่ะดีใจได้ แต่ลูกต้องรู้ตัวนะ ว่าลูกยังไม่ได้ทำอะไรให้กับลิเวอร์พูลเลย ลูกยังไม่ใช่นักเตะที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว สามร้อย นัดเหมือนกับคนอื่นๆ และอย่าลืมล่ะ พรุ่งนี้ลูกมีซ้อมนะ และถึงแม้ว่าในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า มันจะเป็นฤดูกาลที่ไม่มีอะไรน่าจดจำเลยสำหรับลิเวอร์พูล ลีกคัพก็ตกรอบที่สี่ เอฟ เอ คัพก็ตกรอบสี่ ยูฟ่าคัพตกรอบสาม ฟุตบอลลีกนี่หลุดไปไกลถึงอันดับเจ็ดเลย เป็นทีมกลางตารางไปเรียบร้อยครับ ชนะ สิบห้า นัด แพ้ สิบสี่ นัด แทบจะเท่าๆกันเลย แต่ว่าสำหรับตัวของเจอราร์ดแล้วเนี่ย มันเป็นฤดูกาลที่เขาได้ลงสนามไปทั้งหมด สิบสาม นัด ซึ่งมันเป็นฤดูกาลที่เขาจะไม่มีวันลืมเลย คือหลายคนนะครับอาจจะสงสัยเรื่องของเบอร์เสื้อเนาะ คืออาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับการที่เจอราร์ดใส่เบอร์ ยี่สิบแปด เท่าไหร่ หลายๆคนคิดว่าเจอราร์ดใส่เบอร์ สิบเจ็ด ซึ่งโอเคครับ ใช่ครับ คือเจอราร์ดเขาใส่เบอร์ สิบเจ็ด จริงๆ แต่ว่าจะเป็นในช่วงฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง แต่ว่าในช่วง สอง ฤดูกาลแรกเนี่ย ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน เขาใส่เบอร์ ยี่สิบแปด ครับ เรื่องเบอร์เสื้อก็จะเป็นเรื่องนึงครับ แต่ว่าความคาดหวังก็จะเป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกัน ในตอนนั้นน่ะ มันไม่มีใครมาคาดหวังหรอกครับว่าสตีเวน เจอร์ราร์ดเขาจะสามารถพาทีมกลับมายิ่งใหญ่ได้ ในอีก สองสาม ปี สี่ห้า ปีข้างหน้า ไม่ต้องพูดถึงการคว้าแชมป์เลยครับ แค่การจบอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรป ลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้น พวกเขายังอยู่ห่างไกลมากๆ โอเคครับ และเรื่องราวในคลิปนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ